เอาไว้ในที่ที่ตัวเองดูแลได้เอามากอดไว้ข้างหน้าก็ได้นะคะ
เดิน
ครับ
แล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะคนทุกท่านวันนี้ถึงจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จักกันแต่เราเชื่อว่า
โบ มีโบยังจ้าโบ 10 บาทมีโบยัง โบ10 บาทครับโบ10 บาท
ทั้งหมดนี้เราคือเพื่อนกัน
โบส้ม 10 บาทมียัง
นะคะ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะดูแลซึ่งกันและกันด้วย
ดอมส้ม มีหมวกมีเสื้อมีโบยัง
แล้วก็เดี๋ยววันนี้
ครับผม
โบส้ม10 บาท
เรามีสส
ไปขายสามัญชนดีวะ
มาช่วยดูแลนะคะ มาช่วย take care ประชาชนทุกคนด้วยเจอใครก็ทักทายถ่ายรูปกันได้
โอ้
ใช่อยากจะบอกว่าเวทีวงกลมเนี่ยมันทำให้พิธีกรทำงานยากมาก
นะคะ ค่อนข้างเวียนหัวนิดนึง
คือพูดแล้วก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆ
โบส้ม10 บาทครับมียังครับ
เพราะ
กลัว
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวทางนี้พูดแบบนี้ไม่พูดแบบนี้เดี๋ยวน้อยใจ
คนเยอะมากเลยวะ
กลัวไม่ทั่วถึง
คือตอนนี้งงมาก งงสุดๆแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะมีสส
โบส้ม10 บาทครับมียังครับ มีโบยัง
จากทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับมาร่วมงานนี้สังเกตง่ายๆนะครับถ้าไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้นี่เราคือผู้แทนราษฎร
เอาไปผูกวันที่ 13ได้ด้วย โบส้ม10 บาทครับโบส้ม 10บาท โบ10 บาทครับโบ10บาท
แบบนี้นะครับนี่คือเสื้อของสสจากพรรคก้าวไกลหรือบางคนอาจจะใส่แจ็คเก็ตสีส้มนะครับ
โบ10 บาทครับโบ 10 บาท
อ่าใช่
จิกหัวใช้ได้
โบ10บาทครับโบส้ม10 บาท
จิกหัวใช้ได้เรียกไม่หันจิกหัวแต่ดูดีๆนะครับเพราะตอนนี้
มีโบยัง โบ10บาทครับแม่โบ10 บาท
เสื้อใน Shopee ก็เริ่มมีแล้ว ระวังจิกไปไม่ใช่สส ก็ระวังกันด้วย
โบ10 บาทครับแม่โบ10 บาท
อ่าเรียกได้หมดขออย่างเดียวอย่าเรียก
เหลือ10 บาทแล้วครับ10 บาท
ใช่ครับขออย่างเดียวอย่าเรียกท่าน
อย่าเรียกท่าน
10 บาทครับ10 บาท
นะครับเพราะเราเชื่อว่าวัฒนธรรมการให้เกียรติกันแค่คุณก็ขอบคุณมากๆแล้วการเรียกท่านมันขัดกับหลักการของพรรคในเรื่องของคนเท่ากันแต่ถ้าใครสะดวกอยากเรียกเราไม่ว่าแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ขอความร่วมมือให้สสก็คือคนธรรมดาก็คือคนที่ประชาชนเลือกมาเพื่อมาเป็นตัวแทนในการที่จะช่วยกันเปลี่ยนแปลงแก้ไขประเทศนี้แทนทุกท่านทำไมถึงต้องพูดแบบนี้
มียังพ่อ 10 บาทครับ 10 บาท 10 บาทครับ 10 บาท
ค่ะ
เพราะว่ารัฐสภาไทยไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะให้คน 70 ล้านคนเข้าไปร่วมกันยกมือเพื่อแก้ไขกฎหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเราจึงจำเป็นต้องมีตัวแทนของแต่ละบุคคลไปเป็นตัวแทนกันในสภาผู้แทนราษฎรเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าผู้แทนของราษฎรเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเลือกเขามาใช้เขาเถอะครับ
ใช่ค่ะ
เรียกร้องในสิ่งที่คุณต้องการ
10 บาทครับ 10 บาท
เรียกร้องในสิ่งที่คุณจะอยากเปลี่ยนแปลงเรียกร้องในคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เขาเข้าไปแก้ไขผลักดันกฎหมายและวันนี้นะครับไม่ใช่มีแค่สส
ค่ะวันนี้มีสกมาด้วย
เรามีสกด้วย ขอเสียงปรบมือให้กับสกของก้าวไกลในกรุงเทพมหานครด้วยครับ
สกของก้าวไกลก็อยู่ณทุกจุดอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็
ครับ
แม่นกด้วย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่ๆที่ยืนอยู่บนขอบต้นไม้นะคะ
นกก็เดิน ว่าขายเนี่ย
รบกวนขอความกรุณาลงมาดีกว่า
10 บาท มีป่ะ
เพราะว่าเคยมีคนลื่น
รู้แล้ว ก็ขาย
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนาะเราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาอีกเนาะเอา
แม่นกช่วยซื้อ 10 บาทครับ10 บาท10 บาทครับมีโบยังครับ
ค่อนข้างอันตราย
safe ดีกว่าเพราะว่า
เพราะว่า
เหลือ10 บาทครับ 10
มันตกอ่ะ
ใช่แล้วตรงนั้นมันเป็นแกรนิตด้วย
บาท
ใช่
ไม่ผูกครับคู่รักสองคนนะครับ
มันค่อนข้างลื่นนะครับ
เนาะถ้าเป็นไปได้นะคะขอความกรุณายืนลงข้างล่างดีกว่า
10 บาทครับ10 บาทเหลือ10 บาท เหลือ10 บาทแล้วครับ
เนาะหรือดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยเพราะว่าตรงนั้นอันตรายจริงๆนะคะ
ใครจะช่วยซื้อ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้
ขอบคุณมากค่ะ
10 บาทครับ10 บาทโบส้ม 10 บาทครับ10 บาท
ถ้าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
10 บาทครับ10 บาท
ลุกมือขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายรูปหรือมีคนล้ม
โอ้
หรือมีคนตะกุกอะไรแปลกๆขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับ
โหเจอชนกันอีกเหรอ
เรียกเจ้าหน้าที่ที่อยู่รายรอบหรือถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับตัวเอง
ขายของที่รองเนี่ยพอขายดีวะ เนี่ยพอขายโซ่ ขายร่มอ่ะ
ทางนี้นะฮะมีประตูเข้าห้างเราเดินรวมกันในห้างเพื่อความปลอดภัยนะครับมีประตูทางด้านนู้นที่ไกลหน่อยถ้าใกล้สุดก็ตรงนี้และถ้าถัดไปตรงนู้นนะครับซึ่ง
ขายร่มได้ โอ้ยพ่อโห โบ10 บาทครับโบ10 บาท
บริเวณตรงนี้นะครับก็มีแค่เชือก
ขายเท่าไหร่
สามารถข้ามไปได้นะครับ
ขาย20 อ่ะอันนี้ขาย20ผมขาย 10 โบ10
เราเชื่อว่า
บาทครับโบ10 บาท
นะคะ คนที่มา
โบ10 บาทครับโบ10 บาท
รวมตัวกันทุกคนวันนี้เนี่ยได้ผ่านหลายๆอีเวนต์ของพรรคก้าวไกลมาแล้ว
เหลือ 10 บาทครับ 10 บาทแม่เหลือ10 บาทแล้ว
หลายๆ ครั้ง เรามีคนบางกลุ่มที่พยายามนะคะจะเข้ามาแล้วก็
เหลือ10 บาทครับ 10 บาท
ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะเราเชื่อว่าทุกคนตรงนี้มีความอดทน
10 บาทครับ 10 บาท
มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์แบบนี้
เดินไปงั้น โหไม่เดี๋ยว เอาโบไปป่ะเอาโบป่ะ
ไปได้ด้วยความอดทนนะคะ
ถ่ายป้ายก่อน
ก็อาจจะต้องขอความร่วมมือสำหรับทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดมีการพูดยั่วยุหรือว่ามีคำอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ท่านไม่พอใจ ขอให้นั่งทับมือไว้ก่อนค่ะแล้วหายใจเข้าลึกๆ
ไปคืน โบ10 บาทครับโบ10 บาท
อย่างนี้นะคะแล้วหายใจออกยาวๆนะคะ
10 บาทครับ10 บาท
วันนี้นะครับเราอยากจะให้ทุกคนมาเจอพวกเราด้วยความสุขมาเจอพวกเราด้วยเรื่องราวที่ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้ ขอความกรุณาเราจะส่งสัญญาณเชิงบวกออกไปสัญญาณเชิงบวกคืออะไรครับเราจะไม่ต่อว่าพรรคการเมืองอื่นๆ
ไป โบ 10 บาทครับโบ10 บาทเหลือ 10บาทครับ10 บาท
ที่อยู่นอกเหนือ 8 พรรคร่วมรัฐบาลเราจะไม่ต่อว่าสวบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับการโหวตคุณทิมพิธาแต่เราจะเปลี่ยนเป็นการ
เอาโบไหมครับโบ10 บาทครับโบ10 บาท
ให้กำลังใจ และขอบคุณสวอีกหลายท่านที่เชื่อมั่นและพร้อมจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปในทิศทางที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมกันส่งเสียงที่เป็นพลังบวกเป็นพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศนี้ไปด้วยกันเอาไหมเอา
จะแตกแล้วเนี่ย โดนลูกโป่ง โบเหลือ10 บาทครับโบ 10บาทครับ 10 บาทครับ10 บาท
ถ้าเอาขอเสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยครับ
เดินแล้วแม่ เดินช่วยเขาขายดูลูกโป่งอยู่นี่เหรอ ลูกโป่งแบะอะไรเนี่ยแม่ลูกโป่งแบะอะไร
เรามา
ใบ20 บาท
กันเนี่ยเดี๋ยวขอใช้คำว่ามาม่วน
เดี๋ยวขายโบให้ได้5 อันก่อน
ขอทุกคนมาม่วนจอยด้วยกัน
อยู่ไหนวะ
ครั้งนี้ถือเป็นการ